สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการลดราคาเดือนใหม่ล่าสุดของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max ซึ่ง iPhone รุ่นนี้ก็มีการปรับลดราคาลงให้ทุกเดือนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับคลิปวันนี้มีราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันสำหรับ iPhone 15 Pro Max เป็นโปรใหม่ในช่วงกลางเดือนเมษายนหรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 15 Pro Max ไปใช้งานนะครับแล้วอยากจะเทียบราคาอยากจะดูโปรล่าสุดนะครับว่าซื้อที่ร้านไหนราคาถูกที่สุดเดี๋ยวในคลิปวันนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมดเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 13 เมษายน ปี 2025 มีราคาจากหลายร้านเลยนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ราคาพิเศษส่วนลดพิเศษผมแนะนำให้มาสั่งกับ Lazada นะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคาในช่วงหน้าร้อนนะครับแจกคูปองส่วนลดให้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยังมีโปรโมชั่น Mid Month Sale นะครับที่จะเริ่มในวันที่ 15 เมษายนนี้ iPhone 15 Pro Max ร้านนี้นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ราคาตรงนี้ขายอยู่ที่ 39,900 แต่ว่ามีคูปองส่วนลดพิเศษแจกเพิ่มให้นะครับท่านกดเข้าไปที่ลิงก์และเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลยมีทั้งคูปองลด 500 บาทลด 1,000 บาทลด 2,000 บาทแล้วก็ลดเป็น 10-15% ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินร้านนี้เขาบอกว่าไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแต่ว่าผ่อนได้จ่ายผ่านทางบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารได้นะครับในส่วนของการผ่อนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิตนะครับเราก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada เองได้เลยสินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับขายโดยทางร้าน Studio 7 39,900 บาทเท่านั้นดูต่อกันที่ร้านที่2นะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับจากราคาปกติ 48,900 ราคาลดเหลือ 40,500 บาทนะครับเก็บคูปองลดเพิ่มได้อีกอาจจะเหลือประมาณ 37,000 ถึง 38,000 เท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับความจุมี 3 ความจุรุ่นนี้เริ่มต้นที่256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max จากทางด้านแอป Lazada นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 37,000 ถึง 40,000 บาทนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บคูปองได้มากน้อยแค่ไหนแต่ให้แนะนำนะครับราคาตอนนี้ผมแนะนำให้เลือกเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ iPhone 16 Pro Max ดีกว่านะครับเพราะว่าราคาใกล้เคียงกันมากๆแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่นอยู่สำหรับ iPhone 16 Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับจากราคาปกติ 48,900 สั่งวันนี้นะครับก็ลดเหลือเพียง 40,990 บาทราคานี้จะยังมีส่วนลดเพิ่มได้อีกนะครับท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเช็คคูปองก่อนได้เพราะฉะนั้นถ้าเทียบ 16 Pro Max แล้วก็ 15 Pro Max ราคาตอนนี้ถือว่าเท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันมากๆแนะนำนะครับเลือก 16 Pro Max ไปเลยจะได้รุ่นใหม่แล้วก็ใช้งานได้อีกยาวๆมากกว่านะครับใครอยากจะซื้อรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็น 15 Pro Max หรือว่า 16 Pro Max ผมมีลิงก์นะครับอยู่ที่ด้านล่างท่านกดเข้าไปดูคูปองเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้ถ้าถูกใจนะครับค่อยสั่งซื้อแต่ถ้าไม่ถูกใจไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 48,900 ก็ลดราคาเหลือ 40,900 บาทเก็บคูปองลดเพิ่มได้นะครับจาก Shopee ก็มีคูปองให้เช่นเดียวกันราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 38,900 หรือว่าประมาณ 39,000 บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด3สีความจุมี2ความจุนะครับก็คือ256แล้วก็512 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับดูต่อกันที่ร้านที่2สำหรับแอป Shopee นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 66,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 51,900 บาทราคานี้จะเป็นความจุ1เทราไบต์นะครับก็คือเป็นความจุที่เยอะที่สุดของเขาใครที่ลงเกมเยอะถ่ายวิดีโอเยอะนะครับถ่ายรูปเยอะแล้วอยากจะได้เป็นความจุเยอะๆนะครับก็แนะนำเลือกเป็นความจุ1เทราไบต์ไปเลยนะครับใช้งานกันอีกยาวๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความจุของตัวเครื่องด้วยวิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง48 เดือนหรือว่าผ่อน4 ปีนะครับผ่อนเดือนละ 1,500 3,387 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee สำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านร้านจาก Banana IT กันบ้างนะครับ ตอนนี้ราคาพิเศษสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ความจุ 256 GB จากราคาปกติ 48,900 ราคาพิเศษตอนนี้เลยนะครับ ลดเหลือเพียง 36,900 บาทเท่านั้น ซึ่งต้องย้ำว่าราคาถูกมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ใครอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ ส่วนร้านจาก Studio 7 นะครับ iPhone 15 Pro Max ก็ราคาพิเศษเช่นเดียวกันจากราคาปกติ 48,900 ลดเหลือเพียง 36,900 บาทนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple สำหรับร้านจาก Studio 7 สามารถผ่อน 0% ได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Studio 7 นะครับ นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max นะครับจากหลายร้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทางด้าน Lazada หรือว่า Shopee รวมถึง Banana IT แล้วก็ Studio 7 นะครับ สนใจร้านไหนก็สั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ถ้าเป็นของ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันแบบง่ายๆนะครับ ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บคูปองส่วนลดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลย ซึ่งลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือเป็นโปรโมชั่นใหม่สำหรับช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับ มาดูกันว่า iPhone 15 Pro Max ล่าสุดถ้าเราจะซื้อแบบติดโปรนะครับ ซื้อจากค่ายมือถือค่ายไหนที่ได้ราคาดีที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ หรือว่า True dtac นะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max มีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือกนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุนะครับ แบบแรกเป็นความจุ 256 GB ซื้อได้ที่ราคา 30,200 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ โปร 1199 ราคา 30,700 โปร 899 ราคา 32,200 แล้วก็โปร 699 ราคา 33,300 ทั้ง 4 แพ็กเกจนี้จะเป็นสัญญา 18 เดือนนะครับ ซื้อโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นสัญญา 12 เดือนนะครับ ก็จะซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 35,200 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ราคา 36,300 โปร 1199 ราคา 36,800 โปร 899 ราคา 37,300 แล้วก็โปร 699 ราคา 38,400 ส่วนความจุ 512 กิกะไบต์ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 35,200 ความจุ1เทราไบต์ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 54,200 นะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max จากทางด้านค่าย True dtac นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 30,200 บาท ส่วนถ้าเป็นจากค่าย dtac นะครับนี่นะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับก็ราคา 30,200 เหมือนกันแต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับประมาณ 5,000 บาทถ้าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับโปร 1199 ราคา 30,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,800 โปร 899 ราคา 32,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 แล้วก็โปร 699 ราคา 33,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาทนะครับทุกโปรสัญญา 18 เดือนนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรจากทางด้านค่าย True dtac นะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับส่วนอีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 15 Pro Max มีเฉพาะเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับซื้อได้ที่ราคา 49,000 เป็นเครื่องเปล่าราคาพิเศษนะครับมีให้เลือกทั้งหมด4สีความจุมี3ความจุท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max นะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ